ครับก่อนอื่นก็ ขอแสดงความยินดีกับโฟกัสในโอกาสครบรอบ 24 ปี ถือว่าได้ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็โฟกัสก็ได้ทำสิ่งดีๆให้แก่สังคม ต่อเนื่องตลอดมาก็ขอชื่นชมในความแข็งแกร่งแล้วก็ในความก้าวหน้าทั้งด้านหนังสือพิมพ์ทั้งด้านสื่อออนไลน์ทั้งด้านแพลตฟอร์ม นะครับก็อยากให้โฟกัส อยู่คู่ กับจังหวัดสงขลาจังหวัดอื่นๆและ อยู่คู่กับสังคมตลอดไป
24 ปีโฟกัส Begin Again เริ่มต้นใหม่ในยุคดิจิทัล ก้าวไปด้วยกัน SongkhlaFocus ทุกแพลตฟอร์ม ยืนหยัดสร้างสรรค์สื่อเป็นโรงเรียนของสังคม